นี้เลยนะ มาวัดแล้วก็มีสักการะปิดทอง องค์หลวงพ่อพระศรีอริยเมตไตรกันซะก่อน อย่าลืมขึ้นไปปิดทองหลวงปู่อินบนวิหาร
เตรง
ก่อนจะสร้างสักการสถานอย่าลืม
อุ้ยแต่งหน้าอัดไปได้เลย
นะก่อนที่จะไหว้
คุยกันไปก่อนได้นะ
นะพระ
จบแล้วนะครับจากงานเพลงในภาพในแผนโดยยักษ์ใหญ่ใจแอนเจครับอาจารย์มรบทองเมือง
ก่อน นะก็คือพระบิดาพระมารดา
เดี๋ยวขอเชิญศิลปินนะครับนักร้อง
นะโพเงินเปรียบเสมือนพระบิดา
ผู้ขึ้นมานะครับด้านหน้าเวทีเลยครับ
โพทองเปรียบเสมือนพระมารดา วันนี้เรามาแล้วก็ทำบุญกัน สร้างกุศลความดีสร้างบุญบารมีเอาเข้าไว้ ในทางบวรพระพุทธศาสนา ลงทุนแรงบารมีกุศลความดีบุญบารมี นะที่เราจะได้มีโอกาสได้สร้างบุญกุศล นะอย่าลืมบูชาพระพ่อพระแม่นะ พระอะไรก็ไม่เท่ากับพระอรหันต์ในบ้านของเรา
คุยกันก่อนได้นะทุกคน
จะไหว้หลวงพ่อพระศรีอริยะเมตไตรสัก10 องค์
นะครับก็สวัสดีนะคร
ก็ไม่เท่าไหว้พระบิดาและมารดาของเรากันเลยทีเดียว
ับ สวัสดีไปยังท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับ
นะสร้างบุญกันซะก่อน
ขอบคุณมากๆนะครับสำหรับทีมงานลิเกนะฮะ
นะสร้างกุศลกันก่อน
ที่เปิดโอกาสให้ความเมตตากับผมได้เวทีนะครับ
นะ เราอย่าเพิ่งไปจากกันเราอย่าเพิ่งไปจากกัน
ขอรับนะฮะ ความเมตตาสงสารนะครับ
คนเป็นคนแล้วไม่เป็นคนทำพระพุทธให้ทำพระธรรมให้หนุน
จากหลายๆท่านนะฮะที่จะมีเสียงเมตตามอบให้นะครับ ข้างหลังนะฮะช่วยมองมาข้างล่างข้างหน้าตรงนี้สักนิดนึงนะครับ
พระสงฆ์จะได้ช่วยกันค้ำชู
นักร้องขึ้นเวทีไม่ได้นะฮะ
นะเราก็ได้มาสร้างบุญสร้างกุศลกัน
ขอร้องอยู่ข้างล่างนะฮะ
ในบวรบารมี
ขอรับแรงเชียร์แรงใจจากหลายท่านที่จะมอบให้นะครับ
นะกุศลความดีบุญบารมี นะที่เราจะได้มีโอกาสได้ทำบุญทำกุศล นะก่อนจะไปจากได้มาก่อน
โบ
อนุโมทนา
แว
นะอย่าลืมพระบิดาพระมารดานะ
ประกาศจากแพ้ ไม่มา
โพเงินเปรียบเสมือนพระบิดา
แต่ก่อนทองครั้งเคยมีขวัญใจ
โพทองเปรียบเสมือนพระมารดา
เป็นพ่อ
นะวันนี้บูชาพระคุณของท่าน
แต่จากท้องไร่ไถนา
วัดโคกรางคามเราบูชาเป็นพระ
ไม่ได้กินข้าว กับสาวเมืองทอง
ทำบุญให้พ่อสัก 20ได้ไหม
แต่มาบัดนี้
บูชาพระแม่สัก 20ได้ไหม
ต้องไม่มี เจ้าสาว มีแต
วันนี้มาแล้วมีโอกาสได้
่ความสุขในช่วง
ไอ้นั่นน่ะที่เคยออกอ่ะ
ทำ
ราคา
ไม่มีโอกาสได้ทำจะพูด
โอ้ชั้นเดียว
ไม่รอ
เลยทีเดียว
แต่มันไม่มีแล้ว
ยังบอกว่า
สร้างองค์ทองจะได้แก่ศรัทธา
ที่รักกับพี่
มีแรงบุญแรงบารมีกุศลความดี
แต่คำหวานคำก็ยอ
นะสร้างบุญสร้างบารมีเอาไว้
น้องเลย ขอ
ในทางบวรพระพุทธศาสนา
ลงเธอ ลืมมัน
นะ
ลืมแต่
เชิญนะอย่าที่พ่อพาแม่เศรษฐีโกศรัทธา
ล ลืมดอกชบาลืมไข่มด
นะพ่อแม่จะร้องไห้เสียใจ
แต่ดมเศรษฐ
ว่าลูกหลานีไม่รักพระมหากุศล
ไม่มี อยู่
วัน
ก็โล
นะมาแล้ว
ที่ร้องคนโอ
บูชาพระพ่อ
เหลือเกิน
ที่สุด
กระท่อมของพี่สาวจนเมิน
บูชาพระแม่ ที่สุด
ขอเชิญคืน
พ่อแม่ก็ทุกอย่างแล้ว
ที่ทิ้ง มา
ทำบุญกันเด้อ
ห่วงเจ้าใช่ไหม
นะบุญไม่ไปไหนมา
ห่วงเจ้าที่เคย
เกิด
หอม
นักโทษวันพัก
ถึงลำบากพี่ก็ยอม
โย วันนี้โยมได้บูชาพระ
ก็หวังให้น้อง
แม่
สบาย
นะเอาแรงบุญแรงบารมีกุศลบารมี
หากเจ้า สุดสิ้นไร้ที่อยู่กิน จนเขา
สร้างบุญสร้างบารมีเอาเข้าไว้
ทำลาย กลับมาบางน้องไม่ต้องอาย
ในลำในอาจารย์
ที่พร้อมจะกล่อม
ศาสนา เอาบุญที่เราได้ทำกุศลความดี
ให้ กระท่อม สาวเมอ
นะอย่าเอาพ่อเอาแม่ไปทิ้งไว้กลางทาง อย่าเอาพ่อเอาแม่ไปทิ้งไว้กลางพักคนชรา นะพ่อแม่น้ำตาจะเช็ดหัวเข่า ว่าลูกชายไป